คุณเคยสงสัยไหมว่าความลับในครอบครัวที่ถูกซ่อนไว้มานานแค่ไหน ถึงจะถูกเปิดเผย มันอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเลยนะ เรื่องราวสุดเข้มข้นในละคร ตามหารักที่เธอลืม จากช่องวัน สามสิบเอ็ด จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความรักที่หายไปความลับที่ถูกปกปิด และความจริงที่รอวันคลี่คลายรับรองว่าคุณจะติดงอมแงมตั้งแต่ตอนแรกเลยล่ะ ละครเรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลา สิบเก้านาฬิกา โดยเริ่มตอนแรก ในวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ สามารถรับชมสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด หรือดูออนไลน์ผ่านลิงก์นี้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทรู ดอท วลิก ดอท เอ็ม อี สแลช หนึ่ง สี่ ไอ พี สแลช หนึ่ง เอช ดี นำแสดงโดยนักแสดงชื่อดังอย่างแจมรชตะและเบส รักวนีร่วมด้วยก้องวิทยา กัปตันภูวเนศ ป๋อมสกาวใจ พิมพิมมาดา ลำเพลินวงศกร แพนเค้กชนิดาภา จีน่าชาลิสา นับทอง และแก้มจิรนันท์ถ้าคุณพลาดตอนไหนไม่ต้องกังวลเพราะสามารถย้อนดูละครเรื่องนี้ได้ที่แรกบนแพลตฟอร์ม True ไอ ดี ผ่านทางแอปพลิเคชัน บนเว็บไซต์หรือกล่อง True ไอ ดี ที วี บ็อกซ์ ซึ่งช่วยให้คุณไม่พลาดทุกโมเมนต์สำคัญ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มดูละครแนวนี้มันคือโอกาสดีที่จะทบทวนพล็อตเรื่องได้อย่างสะดวกสบาย รับชมทีวีออนไลน์ช่องวัน สามสิบเอ็ด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทรู ดอท วลิก ดอท เอ็ม อี สแลช หนึ่ง สี่ ไอ พี สแลช หนึ่ง เอช ดี ตัวอย่างละครสุดน่าติดตาม เรื่องย่อละคร ตามหารักที่เธอลืม ช่องวัน สามสิบเอ็ด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทรู ดอท วลิก ดอท เอ็ม อี สแลช หนึ่ง สี่ ไอ พี สแลช หนึ่ง เอช ดี รับชมทีวีออนไลน์ช่องวัน สามสิบเอ็ด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทรู ดอท วลิก ดอท เอ็ม อี สแลช หนึ่ง สี่ ไอ พี สแลช หนึ่ง เอช ดี เรื่องราวของละครนี้โฟกัสไปที่ตัวละครหลักอย่างขวัญเนตร ซึ่งรับบทโดยเบส รักวนีเธอเป็นสาวผู้กตัญญูและมุ่งมั่นต่อสู้กับชีวิตมาตลอด โดยเชื่อมาตลอดว่าตัวเองเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกอุปถัมภ์เลี้ยงดูแต่แล้ววันหนึ่งความจริงที่ช็อกใจก็ถูกเปิดเผยออกมา พ่อแท้ๆของเธอชื่อฮิรัน กัปตันภูวเนศ ยังมีชีวิตอยู่แต่กำลังป่วยหนัก และต้องการความช่วยเหลือเพื่อตามหาพ่อที่หายสาบสูญไปนานขวัญเนตร จึงตัดสินใจเดินทางเข้าสู่เมืองหลวงอย่างกรุงเทพ โดยสมัครงานที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเพราะเธอได้ยินข่าวลือว่าธุรกิจ คอรัก วัวเปรมจันทร์ซึ่งเป็นของพ่อกำลังจะเปิดสาขาใหม่ ที่นั่นแต่การเข้าใกล้พ่อกลับไม่ง่ายดายอย่างที่คิด เพราะเธอต้องเผชิญหน้ากับภากิน แจมรชตะ ซึ่งเป็นลูกชายอีกคนของฮิรันเขามองเธอด้วยสายตาระแวงกลัวว่าขวัญเนตรจะมาหาผลประโยชน์จากพ่อที่กำลังอ่อนแอส่งผลให้ทั้งสองกลายเป็นคู่ปรับกันอย่างดุเดือดแต่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มซับซ้อนและน่าติดตามยิ่งขึ้น เมื่อขวัญเนตรค้นพบเบาะแสสำคัญเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแก้ว พิมพิมาดา ซึ่งเป็นแม่ของเธอดูเหมือนว่าอาจมีบุคคลลึกลับอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์หนัก ตาเศร้านั้นเธอจึงเริ่มสืบค้นหาความจริงจากอดีตที่ถูกปกปิดไว้เพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับมือใหม่ ลองนึกภาพดูสิว่าถ้าคุณค้นพบว่าชีวิตที่คุณรู้จักมาตลอดเป็นเพียงภาพลวงตาแล้ว คุณจะทำอย่างไร ความลับที่ซ่อนเร้นเหล่านี้คืออะไรกันแน่ และมันจะนำไปสู่จุดไคลแม็กซ์แบบไหน แฟนละครช่วงหนึ่งทุ่มของช่องวัน สามสิบเอ็ด ห้ามพลาดเด็ดขาด มาลุ้นกันไปกับพล็อตเรื่องที่เต็มไปด้วยดราม่าและเซอร์ไพรส์ทุกวันจันทร์ พฤหัสบดีเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงออกอากาศตอนแรกวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และย้อนดูได้บน True ไอ ดี ผ่าน สาม ช่องทางหลัก แอปเว็บและกล่อง True ไอ ดี ที วี บี โอ เอ็กซ์ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่อยากวิเคราะห์ตัวละครแต่ละตัวลึกซึ้งยิ่งขึ้น รายชื่อนักแสดงนำในละคร ตามหารักที่เธอลืม ช่องวัน สามสิบเอ็ด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทรู ดอท วลิก ดอท เอ็ม อี สแลช หนึ่ง ซี เอ พี สแลช หนึ่ง เอช ดี แจมรชตะหัมพานนท์รับบทภากิน ชายหนุ่มผู้ปกป้องครอบครัวอย่างสุดโต่ง เบส รักวณีคำสิงห์รับบทขวัญเนตร สาวแกร่งที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ก้องวิทยาเทพทิพย์รับบทวายโย เพื่อนสนิทที่จะช่วยเหลือในยามวิกฤต ลำเพลินวงศกรรับบทไผ่ ตัวละครที่เพิ่มสีสันให้เรื่องราว ภูทเนศหงมานพรับบทฮิรัน พ่อผู้ลึกลับที่เป็นกุญแจสำคัญ พิมดาบริรักษ์สุภกรรับบทแก้ว ข้าวแม่ผู้จากไปแต่ทิ้งปริศนาไว้ สกาวใจภูลสวัสดิ์รับบทอรัมพาหญิงสาวที่มีบทบาทซับซ้อนในครอบครัว ชนิดาภาสิงหสนีรับบทพลอยใส เพื่อนหรือศัตรูรอติดตาม ชลิสาชยสุนทรรับบทแก้มบุ๋มตัวละครสุดน่ารักที่ช่วยคลายเครียด นับทองหวานแก้วรับบทมะลิผู้ช่วยในภารกิจสืบสวน จิรนันท์แจ่มจักสุรับบทไข่มุกเพิ่มมิติให้กับเรื่องราวดราม่า ดวงดาวจารุจินดารับบทคุณหญิงวิไลผู้หญิงผู้ทรงอิทธิพลในสังคม ทัดวันสนีวงศ์รับบทยายชื่นยายผู้ให้คำปรึกษาแสนอบอุ่น อนัตพลสิริชุมแสงรับบทจักรชายหนุ่มลึกลับอีกคน วรพัฒน์เชเอมรับบทชานนท์บทบาทที่อาจพลิกผันได้ทุกเมื่อ ปีดอกสะเดารับบทอัมพลเพิ่มความสนุกในฉากคอมเมดี้ จันยาธนัสหวังกุลรับบทมดตัวละครรองที่ขาดไม่ได้ รับชมทีวีออนไลน์ช่องวัน สามสิบเอ็ด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทรู ดอท วลิก ดอท เอ็ม อี สแลช หนึ่ง ซี ไอ พี สแลช หนึ่ง เอช ดี แต่นี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปและมันก็น่าถกเถียงสุดๆ ถ้าความลับครอบครัวแบบนี้ถูกเปิดเผยจริงๆมันจะนำไปสู่ความสุขหรือความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม คุณคิดว่าขวัญเนตรควรให้อภัยพ่อที่ทิ้งเธอไปไหม หรือควรสืบให้ถึงที่สุดแม้จะเจ็บปวด แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะเราอยากฟังมุมมองที่แตกต่าง เพื่อให้การสนทนานี้ร้อนแรงยิ่งขึ้น